ฮัลโหล โอ้ <laughs> ฮัลโหล เสียงไม่ออกอยู่ <coughs> สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ สวัสดีหน้าสื่อด้วย วันนี้เป็นไลฟ์พิเศษนะคะ นี่เราอุตส่าห์ทำไลฟ์พิเศษเลย ใช่ ตั้งโต๊ะแถลงข่าว วันนี้อยู่กับไลฟ์อะไรวะ <laughs> ขอโทษ วันนี้อยู่กับ อยู่กับไลฟ์พิเศษนะคะ ก็กับโปรเจกต์ MissV Project นั่นเองยาตา เย่ ไม่มี sound effect อะไร เพราะเราวันนี้เรามาคนเดียวเนาะ วันนี้ก็จะมาพูดกันว่า MissV คืออะไร และค่ายนี้จุดเด่นคืออะไร และค่ายเราต้องการอะไรนะคะ ใช่ อย่างที่ทุกคนเห็นไปผ่านหน้าโซเชียลเนาะว่า เอ่อ MissV ของเรานั้นเป็นกลุ่ม Virtual Virtual Steve YouTuber กลุ่มของเรานั้นเป็นกลุ่ม Virtual YouTuber แอล จี บี ที คิว เอ พลัส นะคะ ที่รวมตัวกันเพื่อความปังนั่นเองก็เป็นกลุ่มโปรเจกต์ที่เอ่อเรียกว่าน่าจะเป็นกลุ่มที่ชูแล้ว ใช่ชูความเป็น แอล จี มากที่สุดตอนนี้ ส่วนตัวคิดว่าอย่างนี้นะ อืม โอเค งั้นก็เอออย่างที่ทุกคนเห็นเราได้ปักหมุดไปแล้วกับข้อความเนาะก็คือ ตอนนี้ทุกคนสามารถมาออดิชั่นกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นชายจริงหญิงแท้ อะไรอย่างนี้ ชายจริงหญิงแท้ เกย์ปลอมกระเทยเทียมนะคะ ทุกคนก็มาลองออดิชั่นกันได้เนาะ เพราะว่าค่ายเราก็รับทุกเพศทุกวัยนั่นแหละ ถึงจะบอกว่าเป็น แอล จี แต่ก็รับทุกเพศทุกวัยอยู่เหมือนเดิมนะคะ ใช่ ขอแค่แบบ เอ่อ ส่วนตัวมองว่าขอแค่เป็นคนที่ อืม จะว่าไงดีล่ะ อ่า อืม คิดคำพูดแป๊บหนึ่ง พอดีว่าเป็นคนพูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ก็จริงๆเป็นคนที่แบบไม่อคติกับ แอล จี อะไรอย่างนี้ หรือไม่ก็แบบไม่ทำตัวไม่น่า คือแบบไม่ทำตัวไม่น่ารักใส่ แอล จี ก็โอเคแล้วนะคะ ก็สำหรับใครที่อยากลองออดิชั่นก็มาลองออกันได้นะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ My God ค่ะ ก็ ต่อไป เอ่อ เดี๋ยวเราไปหน้ากันต่อไปก่อนแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะ โอเค เอ่อ えっと、あのさ、ちょっと待ってね。はい。えっと、อยู่ไหนนะ อ๋อ แป๊บนึงขอหาก่อน พอดีว่าเตรียมภาพไว้แต่รอ ทีมงานทั้งหมดมีชีวิตค่ะครับ ตอนนี้ ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราเปิดภาพก่อน ปัง จังจางนี่คือโปสเตอร์นะคะ ก็สามารถมาออกันได้ถึงวันที่หนึ่งเมษายน เออ หนึ่งพฤษภาคมนี้เลยนะ ทีมงานตอนนี้มีกี่ชีวิตนะคะ ก็ที่ทุกคนเห็นผ่านโซเชียลเลยนะคะ ตามแอคของ MissV Project เลย ซึ่งตอนนี้ก็มีเท่าไหนก็มีเท่านั้นแหละค่ะ <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะเอารูป เดี๋ยวเรา เออ ฉันต้องเอารูปขึ้นก่อนแป๊บนึง นี่นะคะ ทุกคนก็ แล้วก็วันนี้เพิ่งทวิตไปนะคะ ก็เกี่ยวกับ อ่า MissV คิว แอนด์ เอ เปิดให้ถามทุกเรื่องเนาะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งขอหารูปก่อน ทุกคนคือฉันน่ะว่าจะมาทำคลิปอะไรอย่างเงี้ยแหละ แต่จริงๆคือไม่ค่อยว่าเพิ่งมาว่างก็เลยเออมานั่งนี่ ทางเราเพิ่งโพสต์ภาพนี้ไปก็เพื่อนๆสามารถติด แฮชแท็ก อ่า MissV คิว เอ กันได้นะคะ บน บน X เนาะก็หรือบน X หรือบนอะไรอย่างงี้บนเพจอะไรอย่างงี้ก็น่าจะติดแท็กมาถามกันได้นะคะ ก็ตอนนี้ค่ายเรานะคะ ก็คือทีมงานเหรอ ใช้ใช้เข้าทีมงานได้ไหม ใช้คำว่าอ่า ส่วนตัวอยากจะใช้คำว่า เบื้องหลังดีกว่า <laughs> ใช้คำว่าเบื้องหลังดีกว่าแป๊บนึงนะ คือเราทำงานหน้าใหม่นิดนึงเพราะว่าวันนี้เรา พูดตามตรงค่ะที่ว่าดิฉันแอบตื่นสายนิดนึงนะคะ คือตื่นมาทำงานก็ตื่นสายเลยนะคะ แต่ก็เพิ่งมาว่างไลฟ์เนาะอย่างที่คนเห็นนะคะนี่ ตอนนี้เปิดแล้วนะคะ เปิดให้ถาม คิว แอนด์ เอ แล้วก็ นี่ ก็มีโพสต์เอ่ออยู่ไหนวะ เออนี่อันนี้ใช่ ปึ๊บ เดี๋ยวฉันหารูปสไลด์ก่อนหนึ่งนะ เอ๊ะ อยู่ไหนนะ ใช่นี้ไหมแป๊บหนึ่งนะทุกคนคือฉันอาจจะ โกโก้หน่อย อันนี้ไหม เอออันนี้อันนี้ อันนี้โอเค นี่มีอย่ามีภาพนี้มีภาพประกอบเนาะ ก็จะมีภาพประกอบทีมงานใช้คำว่าทีมงานได้ไหมใช้คำว่าผู้ร่วมก่อตั้งดีกว่า ฟังดูน่ารักกว่า มั้ง <laughs> โอเคทุกคนจะเห็นมุมบนบนซ้ายเนาะก็จะมีภาพสไลด์สไลด์โอเคเราจะมาเปิดตัว ซี อี โอ กันก่อนนะคะซึ่ง ตอนนี้ทางเรามีทีมงานเหรอใช้คำว่าเบื้องหลังแล้วกันทั้งหมดสามท่านก็จะมี ยู วี มีลามูแล้วก็มีอลิสนะคะซึ่งเราจะเปิดตัวเอ่อ เปิดตัวดิฉันก่อนใช่ เพื่อไม่ให้เป็นการเพื่อเป็นให้เกียรติตัวเองนิดนึง นี่คือเราอยู่ในตำแหน่งเอ่อ Human Resource Resource เนาะก็ <coughs> คือถามว่ากลุ่มนี้รวมตัวกันมาได้ไงก็ตามที่ก็เหมือนแบบอยู่ๆก็มีคนชักชวนก็เลยใช่จริงๆอยู่ๆมันก็เกิดขึ้นโดยปุบปับทุกคนคือดิฉันอะคือฉันอะยังเออเอออะอะอยู่เลยแต่ตอนนี้ก็คือ ดำเนินการอยู่เนาะทุกคนก็ไปลองออดิชั่นกันได้นะไปลองออดิชั่นกันเยอะๆนะเออ จริงๆก็อยากให้ไปลองออ ลองออกกันดูนะเผื่อใครอยาก เผื่อใครเขาเรียกว่านะเผื่อใครอยาก อยากเป็น VTuber อะไรอย่างงี้เอออยากอยู่อย่างงี้ประมาณนั้น คุณพี่ไม่ไปประมาณนั้น <laughs> สู้เน่ เอ่อพูดตุก็นั่นแหละเราอยู่ในฝ่ายบุคคลนะคะซึ่งก็โอเคแหละทุกคนก็เป็นฝ่ายบุคคล แล้วก็ต่อไปอย่างคุณลามูนะคะลามูเพื่อนเราเนาะ อันนี้ก็จะเป็น story ทำวีมาเออจะมีบอกว่าทำไมถึงมาทำวีก็เพราะว่าเออพูดตามตรงก็คืออยากคือทุกคนที่อยู่กับเพื่อนกับเราทั้งหมดอ่ะก็คือ อยากลองทำเบื้องหลังตอนแรกจริงๆอ่ะก็น่าจะเล่าได้ไหมกลุ่มเนี้ย ก็เล่าได้แหละมั้งก็ตามตามตัวก็คือ ชื่อกลุ่มอ่ะจำไม่ได้แล้วว่าใครเป็นคนตั้งนี่ก็จำไม่ได้เพราะว่ารู้สึกว่าฉันอ่ะเป็นคนที่ไม่ได้เป็นคนตั้งชื่อกลุ่ม <laughs> จะไม่คนเอออไงจะแบบเออมันชื่อนี้ก็เก๋ดีมันก็ได้เออมันก็ได้ feel feel นั้น Miss ก็ Miss Universe ช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบ อ่าการประกวดอะไรพวกนี้มันกำลังดูบูมบูมอยู่มั้งไม่ใช่บูมบูมเขาเรียกว่ามันเป็นกระแสอยู่ก็เลยแบบว่าเออใช้ชื่อนี้ดีกว่าเพราะชื่อมันดู กระเทยดีใช่เพราะค่ายนี้ก็มีแต่กระเทย <laughs> ค่ายนี้มีแต่กระเทยอ่ะเอออย่างที่อย่างที่บอกก็คือนี่ ก็ตามนี้เลยก็ก็ แล้วก็มี ซี อี โอ มาชวนทำเออก็ต้องมาใช่แล้วก็เดี๋ยวเราเปิดตัว ซี อี โอ กันเลยแบบเร็วๆแล้วกันเนาะ ซี อี โอ ของเราพวกเรานะคะก็คือคุณอลิสนะคะซึ่งก็ เอ่อมีช่องทางอยู่ผ่าน X เนาะก็ไปดูกันได้นะคะ <coughs> มีเพจจริงๆแล้วตอนนี้ Miss V มีเพจแล้วก็มีเพจเพจ Facebook มี TikTok มีเอ่อ YouTube ก็มีแล้วนะคะแอคนี้หนูอายุสิบแปดขวบสมัครได้ไหมคะโอ้ยสมัครไม่ได้ค่ะเพราะว่าค่ายพี่รับคนอายุยี่สิบบวกขึ้นไปนะคะ สวัสดีนะคะสวัสดีนะ ค่ายพี่รับคนยี่สิบบวกขึ้นไปค่ะ <laughs> คำถามคือทุกคนอาจจะสงสัยว่าทำไมถึงต้องรับยี่สิบบวก อ่า คือพูดตามตรงไม่รู้คือสำหรับฉันฉันรู้สึกว่า น่าจะเป็นวัยที่น่าจะคุยกันได้ง่ายหมายถึงว่าอายุยี่สิบเนี่ยมันเริ่มโตขึ้นแล้วนึกออกปะถ้าแบบสิบแปด สิบเก้ามันอาจจะยังเด็กอยู่ ส่วนตัวสำหรับฉันนะแต่ว่าถามว่าอืม นั่นแหละก็คือคือมันเด็กอยู่เราอยากได้คนที่โตขึ้นมาหน่อยเวลาคุยงานอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้คุยได้ง่ายด้วยอย่างเงี้ยเออ ด้วยความวัยด้วยคือแต่ก่อนอ่ะส่วนตัวฉันมองว่าเอออายุเท่านี้มันก็ทำงานได้แล้วอย่างงี้ใช่ไหมแต่ก็เอาความเป็นจริงก็คือถึงแม้ว่าอายุยังเด็กถึงแม้ว่าจะทำงานแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีความเป็นเด็กอยู่ในตัวก็เลยแบบว่าเอออยากได้คนที่แบบมีมีอายุนิดนึงนะคะก็ขั้นต่ำก็อายุยี่สิบ ใช่ว่าด้วยข้อกฎหมายใช่ใช่ว่าด้วยเรื่องกฎหมายด้วยก็ นั่นแหละยี่สิบบวกขึ้นไปนะคะที่จะมาออดิชั่นได้เนาะก็มาลองลองขำๆได้ลองขำๆหรอ <laughs> มาลองกันได้จริงๆก็มาลองกันได้ ตามนี้เลยซึ่ง ซี อี โอ นะคะก็จะแบบว่าอยากสร้างกลุ่ม V ที่มีเอกลักษณ์โดดเด่นอย่างนี้ตามที่ ซี อี โอ พิมพ์เลยนะคะอย่างนี้ อย่างที่ใบโชว์ตรงนี้ด้านตรงกลางใช่ ประมาณนี้นะคะ โอ้ยเดี๋ยวเราเอาภาพอันนี้ขยายก่อน กลัวทุกคนไม่เห็น ทุกคนก็ไปลองเอากันได้ซึ่งนั่นแหละแล้วประเด็นคือเวลาจริงๆค่ายของเราเวลาทำอะไรอ่ะไม่ได้ตัดสินแค่คนเดียวเพราะว่า ขอขยับเมาส์ก่อน เพราะว่าเราอ่ะตัดสินกันหมายถึงว่าเวลาเราตัดสินจะทำอะไรอย่างเงี้ยก็ตัดสินพร้อมกันทีเดียวอ่ะสามคนหมายถึงพร้อมกันทุกคนเลยแบบว่า จะทำนู่นทำนี่ทำนั่นก็ต้องคุยกันอะไรอย่างงี้เป็นต้นนะคะใช่ อืม ประมาณนี้ ก็อย่างที่ทุกคนสงสัยสวัสดีนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะ ก็อย่างที่สงสัยนะว่าทำไมถึงรับ ยี่สิบ บวกขึ้น เพราะด้วยกฎหมายด้วยอะไรด้วยนะคะ ใช่ กฎหมายแรงงาน อย่างนี้ อืม เป็นต้น แต่นั่นแหละคือ ก็ ก็ประมาณนั้น ใช่ มิสวีจริงๆอ่ะ จริงๆกลุ่มมิสวีอ่ะ ก็รับออทุกเพศทุกวัยนะ เผื่อใครอยากมาลองออกก็มาลองออกกันได้ หรือว่าจริงๆใครมีข้อสงสัยอะไรลองสอบถามได้นะคะ ผ่านไลน์นี้ก็ได้ หรือไม่ก็ไปตั้งไปถามบนโซเชียล แล้วก็ติด แฮชแท็ก มิส วี คิว เอ ก็ได้ เดี๋ยวจะมีนั่นแหละ พวกเราไปตอบนะคะ <laughs> เดี๋ยวมีพวกเราไปตอบเนาะ ซึ่งก็จริงๆพูดตามตรงก็คือกระแสตอบรับช่วงแรก หมายถึงว่าช่วงเปิดตัวค่ายรู้สึกว่ามันบูมมาก หมายถึงไม่ใช่มันบูม คือมันอยู่ๆมันก็ถล่ม คือฉันว่ายอดมันดีจนน่าตกใจ ส่วนตัวฉันมองว่าอย่างนี้นะ เพราะว่า เอ่อ อย่าง คือ อธิบายอย่างนี้นะ คือยอดในการคนเห็นโพสต์อะ engage อะไรอย่างเงี้ย แอบเยอะจนตกใจ เพราะส่วนตัวมองว่าแค่ประมาณพันกว่าๆก็โอเคแล้ว นึกออกไหม <laughs> คือ คืออันนี้มันล่าสุดก็คือตอนนี้ปาไปหมื่นแล้วเนาะ ก็ เอ่อ บางทวิตก็ปาไปหมื่นหนึ่ง คนกดอย่างนี้ก็เยอะอะไรเงี้ย หลักพันหลักเอออย่างเงี้ย ยอดมันมีดีบ้างต่ำบ้างอะไรก็เป็นเรื่องปกติของ Engage บ้านเอกบ้านดำเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้แบบ เออ ประมาณนั้นเข้าใจไหม ทุกคนน่าจะเข้าใจที่ฉันจะสื่อใช่ไหม เพราะฉันพูดไม่ค่อยเก่งประมาณนี้ นั่นแหละก็ทุกคนมีข้อสงสัยก็สอบถามได้นะคะ หรือว่าจะติด แฮชแท็ก มิส วี คิว เอ นะคะ ก็ถามมาได้เลยว่าสงสัยอะไรอยากสอบถามอะไรเงี้ย ไม่ว่าจะเรื่องไหน คือถามเรื่องอะไรก็ได้เกี่ยวกับค่ายเราอย่างเงี้ย ถามได้เลยนะคะ เผื่อแบบสงสัยอะไรเกี่ยวกับค่ายเรา เราจะได้ไปตอบทุกคนนะคะ ใช่ ลองลองถามกันได้เออ จริงๆเราค่ายเราจริงจังนะ คือเห็นอย่างนี้คือจริงจังนะคะ ใช่ เรา เรา เราจริงจังนะ คือตอน เอ้ย แต่พูดได้ก็ได้น่ะ น่าจะเมาได้ไหม แอบเมาได้ไหม เมาได้แหละ แอบเมาได้ใช่ไหม ได้เหรอ ได้ไหม ไม่รู้อะ แต่แบบ จริงๆตอนแรก อีมิสวีอะ จะเป็นพวกฉันสามคนนั่นแหละ แต่แบบ ด้วยความที่ว่าภาระหน้าที่ของแต่ละคนมันไม่ค่อยว่าง แล้วก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืม มันไม่ค่อยว่างการเพราะแต่ละคนก็มีนะการงานหน้าที่การมีธุระของตัวเองกันมันก็เลยแบบ เอออยากเป็นฝ่ายลงทุนหมายถึงว่าอยากเป็นแบบฝ่าย ส่งเสริมมากกว่าก็เลยเลือกที่จะมาเปิดรับเด็กออดิชั่นอย่างที่เห็นกันนะคะใช่พวกเราก็นั่นแหละอย่างที่บอกคือตั้งใจกันนะคือ พวกเราตั้งใจหาเด็กตั้งใจทำกันมากทุกคนก็ ฝากด้วยนะฝาก MissV กันด้วยใช่เราก็จะพยายามเราก็จะพยายามดันเด็กสุดความสามารถนะคะทุกคนก็ถึงแม้ว่าแรงดันถึงแม้ว่าเราจะดันอยู่ฝ่ายเดียวก็ ไม่อาจจะทำให้ดังได้มาอยู่ที่ตัวเด็กด้วยนะคะก็มาลุ้นว่าเด็กที่ได้มาจะ เป็นยังไง ไปถึงไหนประมาณนี้ จริงๆไลน์นี้ฉันอยากทำไลน์สั้นๆฉันอาจจะพูดอะไรไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าเป็นไลน์สั้นๆ เข้าใจครับอ่าฮะอืมอืมอืม เพราะเวลาว่างน้อยกับหน้าที่รับผิดชอบเลยใช่ใช่ใช่ เข้าใจคือหลายคนอะ จริงๆก็หลายหลายคนก็บางคนก็เออประมาณนั้น feel นั้น หลายคนก็ไม่ค่อยว่างนี่ก็ไม่ค่อยว่างหน้าที่นู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้ เพราะว่านั่นแหละแต่ก็ <laughs> พูดยากอะแต่ก็นั่นแหละอย่างที่บอก ก็ คือพวกเราด้วยความที่ว่าพวกเราทีมหลังบ้านเนาะก็ไม่ค่อยว่างกันแต่ละคนมีงานมีการกันนะคะก็ไม่ค่อยว่างด้วยทำวุ่นกับงานตัวเองด้วยก็เลยแบบ เออถ้ามาทำอะไรตรงเนี้ยมันอาจจะต้องแบบ ขยันหน่อย เออประมาณนี้ นะคะก็ MissV เนาะก็ คือจริงๆค่ายเราก็เน้นจริงๆอ่ะฉันน่ะรู้สึกว่าวงการบ้านเราอ่ะมันยังไม่ได้ชูเรื่อง แอล จี เช่นขนาดนั้นใช่ไหม แบบ ยังไม่ค่อยเห็นพี่กระเทยก็เลยคิดว่าเออเราอ่ะอยากจะได้ พี่กระเทย แบบวงการคือนั่นแหละ ก็อยากรันวงการกับ ซี อี โอ อะไรอย่างงี้เป็นต้น นะคะ จริงๆถ้าอย่างที่บอกนี่ทุกคนเห็นป้าย โอ้ยฉันชูมือแล้วมันไม่มีคนเห็นด้วยว่ะ <coughs> คือนั่นแหละ ทำรูปเมาชี นึกว่าแม่เป็น ซี อี โอ สองเฮ้อ ไม่ไม่ได้เป็น ซี อี โอ นะคะ เรามี ซี อี โอ คนเดียว ส่วนเราเป็น Human เนี่ย Human Resource เฉยๆ เป็น เอช อาร์ เออ ฟิลฟิล เอช อาร์ นะ ก็ ฝากด้วย แต่ว่าเวลาทำอะไรอย่างเงี้ย เวลาตัดสินใจ เวลาพูดตามตรง อ่ะ พูดอย่างเงี้ยเลย อ่ะ เล่าเมาก่อนก็ได้ว่า ยังไงซะ เวลา จะทำอะไรก็ต้องคุยกันทุกฝ่ายอยู่แล้ว ไม่ใช่ว่าแบบคนใดคนหนึ่งเป็นคนเลือกก็ตัดสินใจนั้นเลย ไม่ เรา เวลาเราจะตัดสินใจทำอะไร หรือจะลงทำอะไรนู่นนี่นั่น ก็คุยกับทุกคนทุกฝ่ายว่า เออ จะเอาแบบนี้แบบนี้อย่างงี้เป็นต้น อันนี้เอามาเล่าให้ก็ได้ฟังก็ได้เบื้องหลังอะไรเงี้ย แบบ เวลาทำงานนะ เออ ก็ ก็คือต้องคุยกันทุกคน เวลานัดคุยอะไรเงี้ย แล้วก็ฝากด้วยนะคะ ฝากด้วยไปโปรโมทด้วย Miss V เปิดออนถึงหนึ่งพฤษภานี้ นะคะ หนึ่งพฤษภานี้ เปิดออตั้งแต่ สิบห้า กุมภาแล้ว แล้วก็ปิดรับถึง หนึ่งพฤษภาเนาะ ก็มาออกันได้ ชายจริงหญิงแท้ กระเทยเทียม ทอมปลอม ก็มาออกันได้นะคะ เผื่ออยากลองอะไรใหม่ๆ แบบหรือคนที่แบบ เออ นั่นแหละ มาลองออกกันได้ ก็พูดตามตรง <laughs> คือเราเปิดรับทุกเพศทุกวัยนะ ก็อย่างที่บอกคือส่วนตัวเนี่ยไม่ได้แบบฟิกว่า เออ ประมาณนั้น แต่ก็ ลองลองกันมาได้นะคะ ใช่ คือฉันพูดไม่ค่อยรู้เรื่องแหละ แต่จริงๆ พูดตามตรงก็คือ มาพอมาทำส่วนนี้รู้สึกว่าเครียดนะ ส่วนตัวฉันแอบเครียด คือหลังบ้านอ่ะ มันไม่ใช่ว่ามันไม่เครียดนะทุกคน มันก็แอบเครียดแหละ แต่ก็ โอเคอยู่ สู้ๆเขานะคะ อย่างเงี้ย นั่นแหละ อย่างที่ ก็ยังไงก็ฝากค่ายวีด้วย วันนี้เรามาไลฟ์แป๊บเดียว เป็นไง เออ ฉันมาแค่พูดแค่นี้แหละ เพราะฉันไม่อยากพูดอะไรเยอะ ก็ไป อ่านเอาแล้วกันนะ ตามใบ สงสัยอะไรติด แฮชแท็ก พิมพ์ พิมพ์คำถามแล้วก็ติด แฮชแท็ก MissVQA นะคะ เออ ไปถามอันนั้นได้ เดี๋ยวก็มีพวกเราไปตอบในนั้นนะคะ ใช่ อืม ฝากด้วยกับ Miss V เนาะ ก็ ก็หวังว่าทุกคนจะ ให้ความเอ็นดูกับค่ายเรานะคะ ก็หวังว่า แล้วก็หวังว่าเวลามีดราม่านะคะ ก็อยากให้เสพข่าวเยอะๆนิดนึง <laughs> พูด พูดดักก่อนแล้วกัน เวลาจะมีดราม่าอะไรก็ อาจจะสู้มือมั้งไม่รู้ <laughs> ไม่ใช่ฉันแน่นอน ฉันเป็นคนไม่สู้คนนะ <laughs> นั่นแหละฝากด้วยนะคะ MissV ขอฝากไว้ด้วยเรามานี้มาไลฟ์แป๊บเดียวนะก็ค่ายเราเป็นค่ายที่เน้นชู แอล จี บี ที เนาะก็จริงๆก็ชูทุกเพศทุกวัยนั่นแหละแต่ก็ ชู แอล จี ใช่มันชู แอล จี มากกว่าแบบ feel ๆนั้นเพราะในค่ายก็มีแต่กระเทยนะคะตอนนี้ก็ยังไงก็ฝากด้วยนะคะทุกคนทุกคนอย่าลืมไปออลองออกันได้นะคะเออ เราปักหมุดแชทแล้ว เนาะฝากด้วย วันนี้มาแค่นี้เอาก็มาแค่นี้จริงๆคือไม่ได้มาทำอะไรแล้วทุกคน ก็มาแค่นี้แหละ MissV คืออะไรหรือเราลืมหรือเราลืมพูดส่วนไหนไป เพราะว่าฉันก็เป็นส่วนหนึ่งของค่ายนี้ก็นั่นแหละเป็นเบื้องหลัง นะ ฝากด้วยนะคะกับ MissV นะคะก็ออกันได้นะคะตั้งแต่อายุยี่สิบปีขึ้นไปนะคะ speedrun ไอ้นี่ <laughs> เปอร์เซ็นต์ พูดให้เข้าใจเราไม่อยากพูดอะไรเยอะคือพอพูดเยอะแล้วมัน เดี๋ยวมันพูดไม่รู้เรื่องเธอใช่ฉันเป็นคนนั่นแหละ คือฉันเป็นคนพูดไหลอ่ะฉัน ไม่สามารถพูดอยู่ในขอบเขตคอนเทนต์ได้ทุกคนก็ <laughs> ประมาณนี้ก็ฝาก MissV กันด้วยนะคะ มาออกันได้ แอล จี บี ที หญิงแท้ชายแท้มาลองออได้จริงๆออได้ทุกเพศทุกวัยขอแค่คนที่ไม่อบูลิจี้หรือไม่เล่นมุกหรือไม่เล่นหรือไม่พูดอะไรที่แบบทำให้ พูดไม่ดีใส่ใส่ แอล จี ก็โอเคอย่างเงี้ยหรือไม่อคติจนแบบเกินแบบเออไม่อคติ แบบ เขาเรียกนะ เอาคนที่ไม่อคติอ่ะเออก็โอเคอ่ะเออประมาณนั้นอืมๆนะก็ฝากไว้ด้วยฝากค่ายเราไว้ด้วยฝากค่ายเราไว้ในใจด้วยนะคะถึงแม้ว่าดิฉันจะเป็นคนพูดไม่รู้เรื่องก็ตามนะคะก็ฝากไว้ด้วยนะคะคือหน้าไมค์อาจจะพูดไม่รู้เรื่องแต่หลังไมค์ก็ ก็อาจจะพูดไม่รู้เรื่องเหมือนกันแต่ก็เป็นคน take care ดูแลเก่งนะคะเราก็ถ้าได้เด็กมาดิฉันก็จะดูแลเด็กอย่างดีที่สุดนั่นเองนะคะก็ฝากด้วย ออดิชั่นออหน้าบ้าน ตีน ออดิชั่นที่เป็นเกมแน่นอนใช่ ฝากด้วยนะคะทุกคนบ๊ายบายมาแหละมาแค่นี้แหละฉันมาแค่นี้แหละฉันลงไลน์ละเพราะฉันก็ไม่รู้จะพูดอะไรเหมือนกัน ไม่ใช่อะไรฉันจะไปทำงานต่อแล้วอ๋อใช่ วันพุธนี้น่าจะมีไลน์เล่นเกมมั้งไม่รู้ดูก่อนไว้เจอกันค่ะบ๊ายบายฝาก MissV ด้วยค่าย แอล จี บี ที คิว พลัส เอ พลัส นะคะ ฝากไว้ด้วยนะคะก็ ถ้าคุณเก่งจริงถ้าคุณเจ๋งจริงคุณก็จะได้เป็นเด็กในค่ายบ้านเรานะคะฉันบอกไว้เลย เพราะว่าค่ายบ้านเรานั้นก็คือ ก็ตัวแม่ <laughs> เป็นแต่ตัวแม่ <laughs> แล้วฉันเป็นตัวแม่ตรงไหนอ่ะไม่รู้เหมือนกันเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอลงไลฟ์ก่อนละกัน แล้วก็ฝาก MissV อีกครั้งหนึ่งด้วยฝากอีกรอบหนึ่งฝากด้วย ฝากด้วยมาออกันเยอะๆอยากให้มาออกันอยากให้มาออเยอะๆเพราะเราก็ อยากได้เด็กเร็วๆเหมือนกัน <laughs> ก็อยากได้เด็กมาเร็วๆเหมือนกันฝากออด้วยนะคะทุกคนไปเจอกันจ้าบาย บายปิดไลฟ์แบบนี้เลย บ๊ายบายทุกคนเดี๋ยวขอปิดไลฟ์ก่อนบ๊ายบาย